สวัสดีกับ MotoGP นะครับ จบไปแล้วกับการแข่งขันที่เคเรสประเทศสเปนนะฮะ ผมบอกแล้วว่า Marc Marquez เนี่ยตอนรอบ sprint เขาบอกแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ Ducati แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยได้ขึ้นโพเดียมเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ แต่ก็เป็นการขึ้นโพเดียมเป็นอันดับที่สองนะครับ ส่วนบัญญาย่าเองนะฮะชนะในการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นโพเดียมเป็นอันดับหนึ่งใครที่เป็นแฟน Marc Marquez กับบัญญาย่านะครับก็คงจะชื่นอกชื่นใจกันไปเลยใช่ไหม
จบไปแล้วนะครับการแข่งขันที่เคเรสประเทศสเปนเมื่อคืนนี้นะครับผู้ชนะก็คือฟรานเชสโกบัญญาย่านั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชนะแบบฉิวเฉียดก็ว่าได้นะฮะซึ่งก็อันดับที่สองเป็น Marc Marquez นะครับซึ่ง Marc Marquez เนี่ยพ่ายให้กับบัญญาย่าไปด้วยเวลา ศูนย์จุดสามเจ็ดสอง วินาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่ง Marc เขาบอกว่าแข่งไปนิดนึงในรอบแรกๆมาดูความคิดเห็นของ Marc Marquez กันบ้างครับเมื่อวานนี้หลังจากจบการแข่งขันเขาบอกว่าอย่างไรบ้างซึ่ง Marc Marquez นะครับเขาบอกว่าในตอนแรกเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมีอาการแข็งหรือว่าเกร็งนิดหน่อยเพราะว่าที่ออสตินน่ะเขาชนมานะครับ ซึ่ง Marc เขาบอกว่าตอนที่อยู่ในสนามแข่งเนี่ยต้องทำให้ความเร็วกลับมาเพื่อที่จะต่อสู้กับบัญญาย่าได้ แต่มันก็เป็นการต่อสู้ที่สูสีเหมือนในสมัยก่อนแล้วมันก็ดีจริงๆมันเป็นการแข่งขันที่ดี Marc เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยพยายามปิดช่องทางแล้วแต่ว่าทางด้านของบัญญาย่าเองก็อยู่ข้างในนะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นในรอบสุดท้ายซึ่ง Marc เขาพูดถึงบัญญาย่าเขาบอกว่าบัญญาย่าเนี่ยเก่งสุดๆซึ่งสามารถดันและก็ทำรอบได้เร็วที่สุดในการแข่งขันซึ่ง Marc เองเนี่ยณตอนนั้นก็พยายามตามบัญญาย่าไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ Marc บอกว่าตัวเขาเองณตอนนี้มีความสุขมากที่ได้ขึ้นโพเดียม และก็ถือว่าเป็นโพเดียมครั้งแรกด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ Marc Marc เขายังบอกต่อว่ามันไม่สำคัญนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอดีตแต่ฉันจะสู้จนถึงที่สุด จากที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับตอนรอบ sprint นะที่ Marc เขาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มปรับตัวสไตล์การขับขี่แล้วก็เริ่มเป็นหนึ่งเดียวกับรถ Ducati แล้วมาถึงเมื่อวานนี้ในการแข่งขันจริงเนี่ย Marc เขาก็ทำได้นะขึ้นโพเดียมเป็นอันดับที่สองในการแข่งขันที่เคเรสนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโพเดียมแรกเลยนะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ Marc เขาทำได้ และต้องบอกว่าตอนนี้ Marc Marquez นะครับอยู่ในอันดับที่หกของตารางซึ่งก็มีแต้มอยู่หกสิบแต้มตามหลังฮอเก้มาตินนะฮะซึ่งเป็นผู้นำแชมเปี้ยนชิพอยู่สามสิบสองแต้ม นี่ก็คือคำพูดของ Marc Marquez นะครับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะตั้งแต่รอบ sprint แล้วครับทำได้ดีมามาเมื่อวานนี้ในวันแข่งจริงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ก็ถือว่าฟอร์มเหมือนจะกลับมาเหมือนกันเมื่อวานนี้แต่อาจจะเป็นไปได้นะครับกับการแข่งขันในบ้านตัวเองที่ประเทศสเปนนะทำให้มีกำลังใจมากขึ้น จบข่าวของ Marc ไปแล้วนะครับมาดูข่าวของคนนี้กันบ้างผู้ชนะในการแข่งขันเมื่อวานนี้ฟรานเชสโกบัญญาย่า บัญญาย่าเขาให้สัมภาษณ์นะครับกับการต่อสู้นะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสนุกมากกับการต่อสู้ และเขาก็บอกว่าในการต่อสู้กับ Marc เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องต่อสู้กับใคร คุณจะต้องยกข้อศอกขึ้น เพราะว่าการต่อสู้นั้นเข้มข้น ซึ่งบอกตามตรงเลยมันเป็นที่ที่เดียวที่ผมสามารถตั้งรับได้ และก็รู้ดีว่า Marc เนี่ยแข็งแกร่งมากในโค้งที่ เจ็ด และ แปด ซึ่งตัวของบัญญาย่าเองนะครับเขาบอกว่าเขาก็รู้นะว่า Marc เนี่ยกำลังจะวางแผนปิดช่องว่าง บัญญาย่าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทำได้ดีในโค้งที่ เก้า และเขาก็บอกกับตัวเองว่าโอเค เขาจะไม่เสี่ยงในโค้งที่ แปด แต่จะบุกหนักในโค้งที่ เก้า เพื่อให้ได้ความได้เปรียบเล็กน้อย บัญญาย่า บัญญาย่า บัญญาย่าเขาบอกว่า บัญญาย่าบอกว่าผมรู้ถ้าเกิดผมแบก บัญญาย่าเขาบอกว่า บัญญาย่าเขาบอกว่าเขาก็รู้นะ ถ้าเกิดตัวเขาเองเนี่ยเบรกแรงขนาดนี้ และตัวของเขาเองเนี่ยจะสามารถออกโค้งได้กว้างขึ้นแน่นอน และเขาก็ใช้สิ่งนี้แหละปิดเส้นแล้วก็กลับมาอยู่ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบัญญาย่าบอกว่าเวลาที่คุณต้องการชกกับใครหรือว่าต้องการต่อสู้กับใครแบบนี้ คุณจะต้องใส่ไว้ในรายการที่คุณสามารถคิดออกได้ และตัวเขาเองก็คิดว่ามันค่อนข้างราบรื่นและฉลาดเพราะฉันอยู่ข้างใน บัญญาย่าเขาก็ยอมรับนะครับในการต่อสู้กับ Marc มาเกสเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยยอมรับว่าไม่มีความคิดเลยที่จะอยู่ที่สอง ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยจะลดการสูญเสียคะแนนให้น้อยที่สุด ขณะที่บัญญาย่าเนี่ยเขารู้ตัวว่าฮอเก้มาตินล้มลงไปและออกจากการแข่งขันนะครับ บัญญาย่าก็บอกว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่าดีขึ้น และพยายามทำเวลาต่อรอบเนี่ยให้ลดลง บัญญาย่านะครับเขาก็พูดทิ้งท้ายแบบเท่ๆไว้นะครับเขาบอกว่าเปล่าครับ ผมไม่เคยคิดจะยอมแพ้และขึ้นตำแหน่งรองเลย ผมไม่ใช่คนที่ชอบยอมแพ้ในช่วงเวลาแบบนี้ นั่นก็เป็นคำพูดของฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับผู้ที่ชนะในการแข่งขันที่เคเรสประเทศสเปนนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดเมื่อวานนี้ฮอเก้มาตินไม่ล้มลงนะครับ อาจจะไม่มีสิทธิชนะก็ได้นะบัญญาย่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างไหมครับ โดยเฉพาะแฟนๆ Marc มาเกสและก็แฟนฟรานเชสโกบัญญาย่าโดยเฉพาะ Marc มาเกสนะครับ เมื่อขึ้นโพเดียมเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถึงกับดีใจนะฮะ ปีนรั้วเหมือนกับที่เคยปีนที่เคยชนะมาครั้งก่อนๆเลย และนี่ก็เป็นตารางสรุปการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับที่เคเรสประเทศสเปน ผู้ที่ชนะอันดับหนึ่งฟรานเชโกบัญญาย่านะครับจากทีมดูคาติ อันดับสอง Marc มาเกสจากทีมเกรซินี่ อันดับสามมาโคเบนเซกชีนะครับจาก วี อาร์ สี่สิบหก อันดับสี่อเล็กมาเกสน้องชาย Marc นั่นเองนะครับ อันดับที่ห้าก็อีเนียบัสเตนินีอันดับที่หกแบรดบินเดอร์นะครับแบรดบินเดอร์ไปอยู่อันดับที่หกนะ อันดับที่เจ็ดฟาบิโอดิเจียนนันอันโตนิโออันดับที่แปดมิเกลโอลิเวล่าอันดับที่เก้ามาเวริกวินยาเลสนะครับและอันดับที่สิบเปโดอาคอสตา